สวัสดีครับ ผม Oil beyondcmproperty ครับ คลิปนี้พิเศษมากครับ เพราะว่าผมพาทุกคนมาอยู่ที่คอนโดระดับ Luxury ฮะ และที่สำคัญคือโครงการนี้นะฮะ เป็น smart คอนโดแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ โครงการ Le Chamonix เป็นคอนโดมิเนียมระดับ luxury ที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ครับ ซึ่งคอนโดนี้เป็น smart คอนโดฮะ และด้วย smart คอนโดที่เราสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของห้องก็สามารถสั่งการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ครับทุกคน ซึ่งนอกจากความหรูหราแล้วเนี่ยยังถือว่าล้ำหน้าที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะครับจะอยู่ในโซนของถนนมหิดลฮะจากตรงนี้เนี่ยเราไปสนามบินเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีก็ถึงแล้วแหละครับและยังใกล้กับเชียงใหม่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตด้วยแหละฮะและจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ sales gallery ของโครงการครับตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในโครงการเดอะวอลล์ใกล้ห้างสรรพสินค้าเมย่าครับถ้าใครอยากจะติดต่อฝ่ายขายหรือดูห้องตัวอย่างเนี่ยต้องมาที่นี่นะครับพอเราเข้ามาที่ sales gallery นะฮะเราจะเห็นแปลนโครงการซึ่งเป็นรูปแบบของโมเดลครับโครงการนี้เนี่ยเป็นคอนโด low rise สี่ ชั้นครับ มีทั้งหมด เจ็ด ตึก และแต่ละตึกเนี่ยมีสระว่ายน้ำครับ Facility หรือส่วนกลางของโครงการนี้นะฮะถือว่าสุดยอดมากๆครับ นอกจากจะมีสระว่ายน้ำแล้วเนี่ยยังมีห้องฟิตเนส ซาวน่า co-working space co-kitchen space ห้องอเนกประสงค์ รวมถึง Resident Wellness Care ด้วยเลยครับ และชั้นบนสุดนะฮะยังมี Sky Garden และ Kid Area ถือว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างหรูหรามากครับ เข้ามาดูในห้องกันนะฮะว่าจะหรูหรามากขนาดไหนครับ ส่วนแรกเลยนะฮะที่เป็น smart home ของคอนโดนี้นะครับนั่นก็คือประตู digital door lock ครับซึ่งประตู digital door lock ของโครงการนี้นะฮะใช้ทั้งคีย์การ์ดกดรหัส หรือแม้กระทั่งสแกนลายนิ้วมือได้ครับ อันนี้ไม่ผ่านเพราะว่าผมยังไม่ใช่เจ้าของนะฮะ ซึ่งส่วนต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการจัด space ได้ดีมากๆครับเขาวางตู้เย็นเนี่ยมีเครื่องไมโครเวฟด้วยนะฮะแล้วก็มีตู้รองเท้าครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เกะกะเลยนะฮะ ตรงนี้ยังมีพื้นที่ที่เหลือๆเลยนะฮะ สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือชุดครัว built-in สูงติดเพดานเลยครับ มันดูเรียบหรูแล้วก็มีพื้นที่จัดเก็บเนี่ยเยอะมากๆเลยครับ พูดถึงเพดานนะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งสบายมากๆครับในห้องนี้ เพราะว่าเพดานของห้องนี้เนี่ยสูงมากครับ และตรงนี้นะฮะเป็นบริเวณรับประทานอาหารครับ ที่ถ้าใครไม่อยากใช้แค่รับประทานอาหารเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นมุม work from home หรือว่ามุมทำงานเล็กๆได้ครับ และถ้าใครอยากจะมีมุมเก็บของสะสมเล็กๆน้อยๆหรือโชว์ของหรูหรานะครับ ตู้นี้ตอบโจทย์มากๆครับ เราสามารถที่จะ built in ตู้เนี่ยไว้ตรงนี้ได้เลยฮะ ก่อนที่จะไปดูห้องนั่งเล่นกันนะฮะผมอยากจะเล่าถึงสไตล์การตกแต่งของห้องนี้ครับห้องนี้เนี่ยเป็นการตกแต่งสไตล์ modern luxury ครับเป็นการใช้วัสดุที่มีความมันวาวประดับตามจุดต่างๆของห้องนี้มันทำให้ดูหรูหราและมีระดับมากครับ และจุดนี้นะฮะคือห้องนั่งเล่นที่ดูหรูหรามากครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาจัดสรรได้ดีจริงๆครับแล้วก็กว้างมากเลยโซฟาตรงเนี้ยขนาดใหญ่มากครับแต่วางตรงนี้ได้นะฮะแล้วผมไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดเลยครับและระยะระหว่างทีวีกับสายตาเราเนี่ยนะฮะกำลังพอดีเลยครับเป็นระยะที่เหมาะสมมากครับผมนี่อยากจะนอนดู Netflix หรือ Disney Plus ตรงนี้ทั้งวันเลยฮะมันเป็นมุมที่น่าพักผ่อนแบบชีวิตหรูหรามากครับ และอีกหนึ่งความเจ๋งของคอนโดนี้นะครับนั่นก็คือ smart คอนโดครับเราสามารถที่จะสั่งเปิดปิดทีวีม่านแอร์หรือไฟได้ครับโดยผ่านแค่คำสั่งเสียงครับโอเค Google ปิดม่านห้องนั่งเล่น
โอเค กำลังปิดม่านห้องนั่งเล่น
นี่แหละครับ คือความล้ำยุคของคอนโดนี้ครับ บริเวณถัดมานะฮะจากห้องนั่งเล่นเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องนอนครับซึ่งผมต้องบอกได้เลยว่าพื้นที่ห้องนอนกว้างมากฮะวางเตียงห้าฟุตหรือหกฟุตก็ได้นะครับแต่พื้นที่ทางเดินเนี่ยยังเหลือๆอยู่เลยครับ และห้องนี้นะฮะสวยมากๆเลยเขาบิ้วผนังหัวเตียงรวมถึงบริเวณผนังรอบๆห้องเนี่ยให้เป็นแนว luxury ครับบ่งบอกถึงความหรูหราและชีวิตที่ดีครับ และ item ที่ผมอยากจะโชว์ทุกคนต่อนะฮะก็คือ smart คอนโดของห้องนี้นะฮะหรือว่าของคอนโดนี้เนี่ยมันสามารถสั่งการได้รอบห้องจริงๆครับแม้ว่าผมจะนอนดูทีวีอยู่ตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะสั่งให้ทีวีเนี่ยเปิดปิดได้ครับโอเค Google เปิดทีวีห้องนอน
โอเค กำลังเปิดทีวีห้องนอน
สุดยอดมากครับและบริเวณห้องนอนนะฮะยังมีโต๊ะเครื่องแป้งครับซึ่งถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ใช่ไหมแต่เราก็เอาไว้ทำ work from home ครับหรือว่าทำงานเล็กๆน้อยๆเล่นคอมตรงนี้หรือว่าเล่นเกมก็ได้ครับ และตอกย้ำชีวิตที่ดีนะฮะของคอนโด Luxury แบบนี้นั่นก็คือห้องน้ำเนี่ยมันจะต้องมี walk-in closet ครับซึ่งห้องนี้ก็มีเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะ built in ในโซน walk-in closet นะครับในโซนนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะแปรงฟันล้างหน้าหรือว่าแต่งหน้าในบริเวณทางซ้ายของผมได้นะฮะเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นอ่างล้างหน้าครับ และห้องนี้นะฮะก็ยังแบ่งแยกโซนสุขภัณฑ์และโซนอาบน้ำไว้แบบชัดเจนครับด้วยกระจก temper หนาประมาณห้ามิลได้เลยนะครับมีความแข็งแรงสูงมาก โหคือเสียงคือแน่นมากฮะ โหแล้วตรงนี้นะครับเป็นประตูกระจก temper ครับซึ่งมันจะเป็นคราบได้ยากกว่าแล้วก็แข็งแรงมากๆฮะบางทีเราอาจจะเผลอชนอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ไม่แตกง่ายซึ่งจะปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัยครับ และมี rain shower ไว้ให้นะฮะ เวลาเราอาบน้ำกับ rain shower เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า feeling กับการอาบน้ำฝักบัวเนี่ยมันแตกต่างกันมากครับ การอาบน้ำด้วย rain shower นะฮะมันจะช่วยผ่อนคลายครับ และทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนอาบน้ำท่ามกลางสายฝนครับ ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ดีและตอบโจทย์มากๆครับ กับคนที่จะได้คอนโด luxury แบบนี้ฮะ ห้องนี้อาจจะเหมาะกับคู่รักนะครับ หรือว่าครอบครัวเล็กๆ ที่อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าใครที่เป็นวัยทำงานหรือว่าเป็นนักศึกษาเนี่ยอาจจะเหมาะกับห้องนี้ครับ โอเคครับ ผมก็พาทุกคนไปชมทุกส่วนของห้องนี้กันแล้วนะฮะสำหรับผมเนี่ยก็กลับมาจุดที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดครับนั่นก็คือห้องนั่งเล่นที่โปร่งโล่งแบบนี้ฮะอยากจะนั่งดู Netflix ตรงนี้ทั้งวันเลยแหละครับ สำหรับค่าตัวของโครงการนี้นะฮะเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทครับเราจะได้ห้องที่ Luxury แบบนี้พร้อมกับ smart คอนโดและก็ facility ส่วนกลางที่ครบครันแบบสุดๆครับ สำหรับนักลงทุนนะฮะที่อยากจะลงทุนเนี่ยผมมองว่าคอนโดนี้เนี่ยเป็น choice ที่ดี choice หนึ่งเลยแหละครับสำหรับนักลงทุนนะฮะ และถ้าใครอยากจะมาดูห้องตัวอย่างด้วยตาตัวเองนะครับหรือว่าอยากจะดูว่ามันตรงปกกับที่ผมแนะนำไหมเนี่ยก็เข้ามาที่ Sales Gallery ได้ครับ Sales Gallery จะตั้งอยู่ที่โครงการ The Wall ใกล้ห้างสรรพสินค้าเมย่าฮะ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปชมบ้านหรูหลังไหนกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอเค Google ปิดไฟทั้งหมด